นิทานไทย
ยอดคุณแม่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
แม่ไม่ยอมให้หนูทำอะไรเลยอะ แม่พยายามจะปกป้องลูก
เดี๋ยวก่อน นี่ใครกันนะ พวกเธอน่ะทะเลาะกันทำไม เรามาย้อนกลับไปหน่อย เช้าอากาศดีวันหนึ่งคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราว
อืม
นี่คือแซลลี่ คนชอบตื่นเช้า ทำอาหารเก่ง และคุณแม่ และลูกสาวที่น่ารัก ทาเลีย
อรุณสวัสดิ์จ้าคนสวย ต้องไปเรียนจริงๆเหรอคะ ก็ถ้าเพื่อนๆหนูไม่ได้เห็นโครงงานของหนูที่แสนเลิศก็แย่สิจ๊ะ แม่น่ะชอบมันมากเลยนะ ใช่ค่ะ มันจะสนุกแน่ๆที่ได้อวดงาน <laughs>
แซลลี่เริ่มเตรียมแต่งตัวให้กับทาเลีย
แปรงฟันสะอาดไหม สะอาดมากๆหืม อือฮะ ฮะ yes นี่มันอร่อยมากเลยค่ะแม่ ขอบคุณจ้า
และไม่นานพวกเขาก็ไปโรงเรียน
ไว้เจอกันนะจ๊ะ โอเค รักลูกนะ รักเหมือนกันค่ะ อ้าวแซลลี่ ไงจ๊ะมาช ไปทำงานเหรอ ฉันไม่รู้นะว่าเธอไหวได้ไงเนี่ย อะไรเหรอ แม่เลี้ยงเดี่ยว สลับงาน สลับงานบ้าน เลี้ยงลูกด้วย ก็กินกาแฟเยอะๆ นอนน้อยๆ รักมากๆไงแซลลี่ยอดคุณแม่ เธอคือยอดคุณแม่เลย
แซลลี่ยอดคุณแม่จริงๆที่ทำงาน เธอก็ทำงานได้เก่ง ขอบคุณนะแซลลี่ เธอเก่งมากเลย
ก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะบอส
เธอเป็นที่ชื่นชมจากทุกคน เพราะเธอขยัน หลังจากทำงาน เธอจะไปรับทาเลียจากโรงเรียน แล้วไปช้อปปิ้งของใช้ ที่บ้าน แซลลี่ก็จะทำอาหารที่มีประโยชน์ให้กิน
แม่คะ ขอเล่นก่อนนอนได้ไหมคะ โอ้ได้จ้ะ ขอดูบิลหน่อยนะเนี่ย
แซลลี่ได้รายได้ดีมาก แต่ค่าครองชีพที่มากขึ้น และทาเลียต้องใช้เงินมากขึ้น ทำให้แซลลี่เริ่มร้อนเงิน
ต้องรับงานมากขึ้นแล้วล่ะ ได้เวลา นอนแล้ว ทาเลีย โอ้ตายจริง
พื้นที่เต็มไปด้วยของเล่น ทาเลียนอนอยู่บนโซฟา แซลลี่เก็บของเล่นแล้วพาลูกไปเข้านอน
ฝัน <laughs> ฝันดีจ้ะ
เพื่อจัดการค่าใช้จ่าย เธอรับงานเพิ่ม แต่การรับงานเพิ่มคือเธอต้องกลับบ้านช้าตลอด
มาร์ชดูแลทาเลียให้หน่อยได้ไหม ฉันจะไปรับทาเลียจากบ้านเธอเอง โอ้ได้เลย
แซลลี่ทำงานอย่างหนักกลับบ้านก็เหนื่อยเสมอ
แม่คะ เรากินไก่กับผักขมที่แม่ชอบทำได้หรือเปล่าคะ โอ้ คือ นะ เอาได้เลยจ้า
แซลลี่ใส่ความรักทำอาหารที่ลูกอยากจะกิน
อืม แม่คะ แม่ ฮะ อะไรเหรอ แม่เผลอหลับอ่ะ
แต่ไม่ว่ายังไง เธอก็จะให้ลูกมาก่อนเสมอ เธอต้องจัดการทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นและความละเอียดอ่อน เวลาผ่านไป ทาเลียก็โตเป็นวัยรุ่น
แม่คะ หนูจะไปเล่นกับเพื่อนนะ แล้วอาหารเช้าล่ะจ๊ะ แพนเค้กเหรอคะ หนูไปกินที่ห้างดีกว่า บาย โอโอเค รักนะ <sighs> เฮ้ยเธอ ไงอลิส ไรอัน แบรนดอนจะจัดปาร์ตี้คืนนี้ เออปาร์ตี้เหรอ
พวกเราจะไปกันหมด เธอจะไปไหม
เอ้าไปสิ
กลับมาที่บ้าน มาร์ชไปหาแซลลี่
ลูกโตเป็นวัยรุ่นแล้วเป็นยังไงล่ะ เออ มันก็ไม่แย่หรอก ก็แค่ยังโตอยู่ ถ้าเป็นแบบนั้นคงดี ลูกฉันน่ะไม่ออกไปไหน เล่นอยู่แต่กับคอมพิวเตอร์ โชคดีนะ ทาเลียน่ะไม่เคยอยู่บ้านเลย
เย็นวันนั้น แซลลี่เห็นลูกสาวโพสต์หน้ากระจก
นั่นมันสวยมาก ใช่ไหมคะ หนูจะไปปาร์ตี้ของแบรนดอนคืนนี้
แซลลี่ตกใจมาก
แบรนดอนไม่ใช่คนที่ชอบรังแกคนอื่นหรอกเหรอ ก็ใช่ แต่ว่าคือแบบ ทาเลีย ห้ามไปงานปาร์ตี้นี้ อะไรนะคะ แต่ว่าเพื่อนของหนูไปกันหมดเลย โทษทีนะเทล แม่ไม่ชอบเด็กคนนั้น นั่นไม่แฟร์เลยนะคะแม่
แต่ว่าแซลลี่ใจแข็ง วันถัดไป ทาเลียก็ไปเจอกับเพื่อนๆ
เทล เธอไม่มางานเมื่อคืนนี้ แม่ไม่ให้ฉันไปอ่ะ
โถ่เอ้ย น่าเสียดาย อยากดูรูปไหม
โอ้ ขอดูหน่อยได้ไหม อะไรนะ นั่นมันอะไรกันเนี่ยฮะ แม่ซื้อให้ฉันเมื่อปีที่แล้วอ่ะ อีเธอต้องอัปเดตนะ
อย่าน่าอลิส ทาเลียอาย คืนนั้นเธอมองแซลลี่อย่างประหม่า
แม่คะ คือหนูอยากจะได้โทรศัพท์ใหม่ ฮะ มันพังแล้วเหรอจ๊ะ ไม่ค่ะ เพื่อนๆหนูมีโทรศัพท์ใหม่กันหมด คือการใช้โทรศัพท์เก่าๆแบบนี้มันน่า น่าอายอะค่ะ แทล ลูกขอให้แม่ซื้อเครื่องนั้นให้ ถ้ามันไม่พัง เราก็จะไม่ซื้อใหม่จ้ะ แต่ว่า
ทันใดนั้น ก็มีคนมาเคาะประตู
เฮ้ยชาวอลิสไปนั่งกับเพื่อนๆมาน่ะ
ทาเลียเห็นเพื่อนขับมอเตอร์ไซค์มา
เราจะไปขับรถเล่นกันน่ะ ไปแม่ โอ้ว้าว ฉันไปด้วย ขอโทษทีนะอลิสแต่ทาเลียไปไม่ได้หรอกนะจ๊ะ
แซลลี่ปิดประตู
ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะคะแม่บอกแล้วไงว่าแม่ไม่เชื่อใจเขาอลิสเองก็ด้วยสองคนนั้นน่ะไม่ยอมใส่หมวกกันน็อกรู้ไหมจ๊ะว่ามันอันตรายแค่ไหน เหมือนหนูอยู่ในคุกเลยทำอะไรก็ไม่ได้ปาร์ตี้ก็ไม่ได้โทรศัพท์ใหม่ก็ไม่ได้ ไม่ยอมให้หนูทำอะไรเลย แม่หวังดีกับลูกนะ ไม่แม่พยายามจะควบคุมหนู
ทาเลียเดินเข้าห้องนอนร้องไห้ แซลลี่หนักใจ
<sighs> โถเอ้ยลูก <laughs> หนูอยากจะให้แม่มองในมุมของแม่เอง
ของหนูเอง
<laughs> ทาเลีย ทาเลียอะไรกันเนี่ยฮะ หนู หนู แม่ อะไรกันเนี่ย เราสลับร่างกันอะแม่ แต่ได้ยังไงกันอะ โอ้ถอยจริงไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงเหรอคะหนูน่ะกลายเป็นคนอายุห้าสิบปีแล้ว แม่ไม่ได้อายุห้าสิบนะ
แซลลี่คิดหนัก
ถ้าอย่างนั้นเราลองใช้ชีวิตของเรากันดีไหม อะไรนะ นี่เราไม่รู้ว่าเราจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน แต่แม่คะ เอ้ยเราต้องไปโรงเรียนน่ะ ก็ดีนะที่ลูกทำงานจากที่บ้านได้น่ะแม่จะอีเมลไปแม่คะหนูไม่รู้ว่าแม่อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์หรือว่าแค่มโนไปนะคะเนี่ยฮะ เฮ้ย
ระหว่างอาหารเช้า พวกเธอก็ทำหน้าที่แทนกันและกัน
ใส่ข้อมูลอันนี้นะ ลูกไม่เป็นไรหรอก หวังว่างั้นนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงแม่เรียนได้เอทุกวิชาเลยนะลูกช้อปปิ้งกับซักผ้าก็พอแล้ว ได้ค่ะ
ในตอนแรกอะไรๆก็ปกติดี
มันง่ายมากเลยอะฮะ
เธอเริ่มได้รับงานมากขึ้น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิฉันทำเสร็จก่อนเย็นไม่ได้หรอกนะต้องการอะไรกันนักหนาเนี่ยโหไม่นะ
แซลลี่ก็รับมือกับข้อสอบเลข
ฉันทำได้หมดแน่เลยเอิม อืม โอ้ เลขมันยากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ในขณะนั้นทาเลียก็ทำงานบ้านไม่ไหว
ปุ่มไหนกันนะ สบู่แค่นี้พอหรือยัง
หลังจากนั้นก็ลองทำไก่ห่อ
โอ้ไม่นะ จานโอ้ ให้ตายสิ ฉันยังไม่ได้ล้างจานเลย ฮะ
ทาเลียรีบวิ่งไปที่เครื่อง เห็นฟองเอ่อล้นออกมา
อะไรกันเนี่ย โอ้โอ้โอ้ไม่นะยังไม่เย็นเลยฉันก็เหนื่อยแล้ววันเนี่ย
ถึงตอนเย็นแซลลี่ก็กลับบ้าน
โอ้ย ชีวิตเด็กที่มันยากจังเลยอะ อะไรเนี่ย อีโมจิกะโหลกนี่ เขากำลังแย่อยู่เหรอ แม่คะ แม่หนูหิวอะแล้วเหนื่อยด้วย
เพราะไม่มีของทำอาหาร แซลลี่ก็เลยทำแซนด์วิชกินเงียบๆวันถัดไปเป็นวันหยุดแต่ว่าทาเลียอารมณ์ไม่ดี
หนูต้องเดินไปร้านเหรอคะ เราสองคนขับรถไม่ได้นี่และแม่ก็จะทำอาหารแล้วก็ซักผ้า ลูกจะต้องช้อปปิ้ง เฮ้ยก็ได้
ที่ร้านค้า เธอได้แต่สับสนกับลิสต์รายการ
แป้งข้าวสาลีคืออะไรอะ มันเหมือนผงฟูไหมเนี่ยฮะ
เธอไปที่ร้านหลายร้าน ถือถุงหนักๆลากตัวเองกลับบ้าน
เอ้ยมันแย่จังยินดีต้อนรับกลับบ้านมากินอาหารเที่ยงนะพาสต้า ส่วนผสมไม่มีเท่าไหร่นะ หนูไม่อยากจะกินพาสต้าอลิสบอกให้หนูไปดูหนังหนูไปไม่ได้อะหนูเบื่อเต็มทนแล้ว
ทาเลียวิ่งออกจากบ้านด้วยอาการหัวเสีย เธอวิ่งไปเรื่อยๆจนไปถึงสวน เธอนั่งอยู่คนเดียวแล้วมองไปที่บ่อ
อ้าวแซลลี่เออ เออไงเออคุณเออฉันหมายถึงมาร์ช ฉันมาเดินเล่นน่ะเธอโอเคไหมเออใช่แม่คือเออหมายถึงทาเลียเธอน่ารำคาญทุกอย่างอ่ะมันน่ารำคาญมากๆโอ้ว้าวฉันไม่เคยเห็นเธอบ่นทาเลียมาก่อนเลย
ทาเลียรู้สึกแปลกใจ
ไม่เคยเลยเหรอจำได้ไหมวันที่เธอกล่อมทาเลียเข้านอนตอนเด็กๆน่ะ แม่คนอื่นๆจะบ่นว่านอนไม่พอแต่ว่าเธอไม่บ่น เธอทำอาหารอร่อยๆหลังจากทำงานหนักทั้งวัน ทาเลียก็เลือกกินแต่เธอก็ไม่เคยบ่นเลยตอนนี้ทาเลียโตแล้วเธอก็ยังโอ๋ทาเลียตลอดเธอเน่ะเป็นแม่ที่เยี่ยมมาก
ทาเลียเริ่มมองย้อนกลับไปว่าแม่ทำงานหนักแค่ไหน
ขอบคุณนะมาร์ชยินดีจ้า
กลับมาที่บ้านแซลลี่นั่งรอทาเลีย เฮ้ยทาเลีย
โอ้ไรอัน
ทุกอย่างโอเคนะ
เอิมก็โอเคฉันแค่เครียดเพราะว่าแทลเออฉันหมายถึงแม่
ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ พ่อแม่เราเนี่ยไม่เข้าใจเราหรอก พวกเขาไม่รู้ว่าชีวิตเราแย่แค่ไหน
มันก็จริงนะ
แต่ฉันรู้นะว่าเธอรักแม่ตอนเธอพูดถึงแม่ตาเธอเป็นประกายตลอด
จริงเหรอ
ใช่ฉันไปก่อนนะเอาไว้เจอกัน
ฮ่า
หลังจากนั้นทาเลียก็กลับบ้าน
แทลกลับมาแล้วเหรอ ดูสิแม่ทำอะไรให้จากสิ่งที่ลูกซื้อมาน่ะฮะดูสิจ๊ะ
ทาเลียทึ่งมาก
แม่รู้ว่ามันยากแต่ว่าเราจะผ่านมันไปได้นะแม่คะหนูขอโทษนะที่หนูหยาบคายไปนะคะ หนูไม่รู้ว่าแม่เลี้ยงหนูมาอย่างยากลำบากทาเลีย หนูช้อปปิ้งก็ไม่เป็นทำอาหารก็ไม่เป็นจานก็ล้างไม่เป็นด้วยเทล หนูไม่รู้เลยว่าแม่ทำงานหนักมากแค่ไหน แม่ก็ไม่รู้ว่าการเป็นวัยรุ่นสมัยนี้มันยากจริงๆนะจ๊ะ ขอโทษทีนะที่แม่น่ะไม่เข้าใจลูก และหนูก็ไม่ชอบอลิสแม่ก็ไม่ชอบ แต่ไรอันดูเป็นคนดีนะใช่ แม่คะหนูว่าแม่เป็นยอดคุณแม่ และหนูก็รักแม่แม่ก็รักลูกเหมือนกันจ้ะ
แล้วในตอนนั้นทั้งสองคนได้กลับร่างทันที
โอ้ กลับมาแล้ว เหมือนกันน่ะ ดีใจไหมที่ไม่ได้อายุห้าสิบแล้วจ๊ะแต่แม่ไม่ได้อายุห้าสิบ
และเช่นนั้น แซลลี่กับทาเลีย เริ่มใช้ชีวิตด้วยกัน แซลลี่ทำงานอย่างเก่งกาจ แต่ก็ใส่ใจเข้าใจทาเลียมากขึ้น ส่วนทาเลียเองก็เข้าใจความพยายามของแม่ ก็เลยกลายเป็นคู่หูของแม่ในการช่วยทำงาน